อาชีพแหวนแหวนขว้างทองทิ้งน้ำค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตให้ความสนใจอย่างมากเลยค่ะ กรณีที่รายหนึ่งเนี่ยเธอได้ออกมาโพสต์ภาพเป็นทำนองที่ตัวเอง เอาทองและโทรศัพท์ iPhone ไปทิ้ง ยังบอกอีกว่าไม่ชอบก็โยนมันทิ้งลงน้ำไปซะ และยังบอกอีกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นของแท้นะ งานนี้เราแฟนคลับทั้งหลายเองเนี่ยนะคะก็ตามเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายแล้วค่ะ โดยเหตุผลที่เจ้าตัวบอกทิ้งก็เพราะว่าเบื่อนั่นเอง หลายคนก็ต่างมองว่าผู้หญิงคนนี้ทำอาชีพอะไรทำไมดูมีเงิน โดยเธอเฉลยแล้วว่าเธอเองนั้นก็ขายของ โดยงานนี้หลายคนต่างบอกว่าคอนเทนต์ของเธอนั้นแปลก และไม่เหมือนใครจึงทำให้มีผู้คนติดตามกันอย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ